ข้างนอกโอกาส เจาะตัวรถเจาะตัวถัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันไม่เข้าแล้วก็ ที่ปัญหาที่ช่างมาแก้ก็คือ ใส่ข้างนอกมาแล้วแล้วมันปาดเขาเรียกว่าปาด ปาดซุ้มล้อไปเพราะว่ามันไม่เข้าเนาะมันมัน มันไม่เป๊ะ ก็เรียกว่ามันไม่เป๊ะ สิ่งที่จะโดนปาดก่อนเลย ตำแหน่งนี้ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้นะเวลาเสียบเข้าไปมันมันเข้าไม่ได้มันก็เลย ช่าง ตัวงานไม่แท้มันก็เลยต้องปาดปาด ปาดส่วนนี้ทิ้งเพื่อเสียบ ชิ้นใหม่เข้าไปเพราะว่ามันไปซ้อนกันแต่ว่าถ้าของแท้ศูนย์เนี่ย หนึ่งไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องปาด ตรงรุ่น เสียบ มันจะมีพวกเนี่ยตำแหน่งเดิมมันจะเสียบไปตามตำแหน่งเดิมนะแล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือดินอะไรไม่ไม่กระเด็นเข้าไปในพวกห้องเครื่องในตัวถังมันก็มันก็จะกันไว้ก็แนะนำนะครับสำหรับรถใหม่ๆสมควรจะติดเลยแต่ว่าถ้าเป็นพวก <laughs> ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอะไรพวกนั้นใช้มาห้าปีแล้วใช้มาแปดปีแล้ว มันมันมันน่าจะจะได้สวยงามนะอันนั้นจะได้สวยงามนะครับแต่ว่า ถ้าจะเราจะป้องกันไม่ให้มันขี้ดินอะไรเข้าไปในมันคงไม่ทันแล้วนะครับมันมันไม่ทันแล้วแต่ว่าถ้ารถใหม่ๆยังทันอยู่แต่ว่าถ้านานไปแล้วติดตั้งสวยงามมาได้เพราะว่า จะไม่เห็นสีขาวพวกนี้แล้ว ยิ่งข้างหลังเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ยิ่งข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นโครงคัสซีนะรถเราเป็น พี พี วี นะไม่ใช่ เอส ยู วี แท้ดังนั้นจะมีตัว โครงคัสซี อ่าเดี๋ยวเวลาเวลาติดไปปุ๊บมันจะดำหมดเลยนะมันก็จะดู ดูเรียบร้อยนะไม่เห็นคัสซี ไม่เห็นส่วนแบ่งที่เป็นสีขาวแล้วก็คัสซีสีดำแบบนี้